สวัสดีครับผมIZE USED CAR ครับผม วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมกับคันนี้จาก Honda นะครับ เป็น HONDA Civic EK หรือตาโตนะครับ รถโซ่ทรงองค์เอลเหมาะสำหรับวัยรุ่นนะครับ เป็นรถที่วัยรุ่นนิยมเอามาแต่งเอามาใช้งานกันเป็นส่วนใหญ่นะครับผมไม่เชยนะครับผมอยู่ในยุคร่วมสมัยตลอดกาลคันนี้กับ HONDA Civic EK นะครับผม โฉมปี 96 นะครับผมนี่นะฮะรถเป็นรถสีแดงนะครับผมทำสีมาใหม่ สีเดิมเป็นสีทองนะครับ แต่บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำเจ้าของนะครับ เอาไปทำเป็นสีแดงมะเหมี่ยวและสุดท้ายก็เอามาทำเป็นสีแดงสดนะครับผมได้ดิสเบรก4ล้อของแต่งมาพร้อม รอบคันเลยนะครับผมทั้งจัดทรงลงล้อมาอย่างดีนะครับ ใส่ล้อ CE 28 รัดยางดอกหนาๆมาให้ใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน ทะเบียนสวยด้วยนะครับ เลข 3 ตัวหมวดเก่านะครับ 182 นะครับผม ถ้าใครฟังป๊อปพังก็จะเป็น Blink 182 นะครับ ซึ่งทะเบียนก็มีราคานะครับ หลักพันถึงหลักหมื่นบาทอยู่แล้วนะครับผม นี่นะฮะสวยงามนะครับ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานนะครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันขึ้นลงได้ครบ ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับผม มีพวงมาลัยซิ่งมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ จัด Defi มาให้ชุดใหญ่1ชุดนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้าด้านนี้นะครับ มี Defi ชุดใหญ่มาให้1ชุดนะครับ ทั้ง6ตัวนะครับ วัดค่าต่างๆนะครับ ผมใช้งานได้เข็มกระดิกนะครับ ผมนี่นะฮะสวยงามนะครับ แล้วก็มีเครื่องเสียงชุดแบบชุด Happy Meal มาให้ฟังกันนะครับ ผมไมล์ที่หน้าปัดโชว์210,000 กว่ากิโลเท่านั้น รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ ผม นี่นะฮะ รถคันนี้นะครับตัวทรงอกเอวดีนะครับไปก็ใช้งานกันได้เลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับ ผมนี่นะฮะด้านท้ายก็ไม่มีรอยจอดติดแก๊สแต่อย่างใดอย่างที่บอกนะครับ เคยเป็นรถสีทองมาก่อนแล้วกลับสี ทุกอย่างตอนนี้ลงเล่มถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยนะครับผมรถกลับสีสำหรับ Honda EK EG นะครับเป็นเรื่องปกติของการกลับสี เพราะว่าเป็นรถที่วัยรุ่นนิยมนะครับผมใครที่หาให้ลูกให้หลานนะครับ สามารถซื้อไปได้เลยนะครับรับรองถูกใจแน่นอน เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ทเกียร์ติดนะครับผม นี่นะฮะ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง VTEC ด้วยนะครับผมได้เป็นเครื่อง VTEC ใส่กองงูหลามมาให้แล้วนะครับ ตามสไตล์รถซิ่งแบบ EK นะครับผมนี่นะฮะเครื่องเดินนิ่งเรียบดี น้ำไม่ดันควันไม่ไหลไม่ไอไม่พุ่งนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของ EK คันนี้นะครับผม ก็ไม่ได้เตี้ยจนเกินไปนะครับตัวทรงองค์เอวกำลังสวยนะครับผมวัยรุ่นนิยมนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม เอาไปขับขี่ใช้งานทางไกลทางไกลสบายๆเลยนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองท่านใดหารถให้ลูกใช้ขับขี่ไปเรียนมหาลัยไปใช้งานนะครับผมแนะนำนะครับจ่ายเงินแค่หลักหมื่นบาทดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ปลอดภัยแน่นอนและที่สำคัญวัยรุ่นถูกใจแน่นอนเพราะว่ามีแก๊งมีก๊วนและวัยรุ่นก็ยังนิยมอยู่นะครับขับใช้งานไปราคาก็ไม่ตกนะครับก็ราคาก็อยู่หลักหมื่นอย่างนี้มาเป็นไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับผม ใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับผมตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย2กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์นะครับผมอยากได้มาเอาเลยนะครับผมคันนี้ขายให้แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะครับหลักหมื่นที่บอกนี้ไม่ใช่แพงๆเลยนะครับผมเปิดให้เลยนะครับหลักหมื่นเท่านั้น หลักหมื่นคือครึ่งแสนครับผมประมาณครึ่งแสนเท่านั้นนะครับผมใครที่อยากได้นะครับ Honda Civic EK อย่างนี้นะครับและ มาพร้อมกับสภาพแบบนี้ของแต่งแน่นๆแบบนี้ราคาถูกๆแบบนี้คุณลองคิดดูว่าคุณเอาไปทำเองเกินไหมครับไปซื้อรถในตลาดก็ 5-6 หมื่นแล้วนะครับผม แต่เราขายให้เลยนะครับเปิดราคาให้เลยแล้วกัน 69,900 บาท 69,900 บาทสำหรับ Honda Civic EK แต่งซิ่งแบบนี้มี ประกันชั้น3ให้ด้วยนะครับใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับรีบจับรีบจองเห็นคลิปแล้วหรือดูรูปแล้วจัดไปนะครับมัดจำได้มัดจำไม่ต้องกลัวโกงมีหน้าร้านชัดเจนนะครับผมรับรองได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ